ค่ะสวัสดีนะคะ ก็เจอกันในวันจันทร์นะคะ จากเขาเรียกว่ารายการที่เพิ่งจบไปนะคะ จันทร์บันดาลใจเรื่องเกี่ยวกับคำว่าสันติสุขสันติภาพ ในไลฟ์วันนี้ก็จะเป็นเรื่องสันติสุขและสันติภาพเช่นเดียวกันนะคะค่ะก่อนอื่นก็สวัสดีเป็นทางการนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดร.มอยหรือดร.pantipachanateนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในวันจันทร์นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นวันหยุดนะคะ และเป็นเทศกาลดีๆของวันเข้าพรรษา ซึ่งเรามีความสุขใจและความสุขใจอยู่ทุกๆท่านอยู่แล้วนะคะ ในช่วงของเขาเรียกเทศกาลของการเข้าพรรษา ก็เลยมาชวนกันว่าณวันตรงนี้เราจะมาเดินทางผ่าน ตัวหัวใจของเรา ผ่านใจของเราว่าเราจะทำให้อย่างไรให้เรามีสันติสุข ในหัวใจของเราตามธีมของช่วงการเข้าพรรษานะคะเพราะเป็นช่วงที่ ทุกท่านก็อาจจะเขาเรียกว่าปฏิบัติธรรมหรือพระสงฆ์ก็จะอยู่ที่วัดในการศึกษาเพื่อให้จิตใจของเรามีสุขสงบสว่าง ซึ่งคือหลักของพุทธจิตวิทยาเลยนะคะ นี่คือหลักสำคัญของพุทธจิตวิทยาคือสุขสงบสว่าง คือพุทธจิตวิทยาเลยนะคะขอบคุณครูเจี๊ยบนะคะ มาให้กำลังใจนะคะ เราเดินทางกันต่อนะคะ ในวันนี้ในหัวข้อนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณครูเจี๊ยบขอบคุณค่ะ วันนี้ในหัวข้อของเรา 3 เทคนิควิธีการในการสร้างสันติสุขในหัวใจของเราทำอย่างไรนะคะ ดิฉันเขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ 11 เคล็ดลับทะยานสู่ความมั่งคั่งในยุค Next Normal ในบทที่ 8 สันติสุขเจริญใจนะคะ เราจะทำยังไงกันในเล่มนี้จะมีหลายเทคนิคนะคะ แต่ขออนุญาตหยิบมาแค่ 3 นะคะ เพื่อที่เราจะได้นำมาใช้เลย แล้วก็ไม่มากและไม่น้อยเกินไป จะได้มีความเหมาะสมนะคะ เทคนิคแรก keyword แรกคืออะไร การจดบันทึก จดบันทึกอะไร เพราะว่าเราจะใช้หลักการของสุจิปุริหัวใจนักปราชญ์หัวใจของผู้รู้ หัวใจของการเรียนรู้ต่างๆ ที่เอามาใช้ได้เสมอ เป็นอะไรที่พุทธองค์สอนไว้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงและสามารถใช้ได้ตลอดนะคะ การจดบันทึกเราบันทึกอะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดให้เริ่มต้นจากการบันทึกสิ่งที่ดีๆในชีวิตของเรา ณโดยเฉพาะในสภาวะการตอนนี้นะคะสำคัญมากๆสภาวะการตอนนี้เป็นสภาวะการที่เขาเรียกว่าเราจะเจอเรื่องของ โรคระบาดเรื่องของการติดเชื้อ หรือเรื่องข่าวสารอื่นๆ ทั้งเรื่องของไม่ว่าจะการเมืองเรื่องชนิดของวัคซีนหลายๆเรื่องมากมาย แต่ว่าจะพบว่ามันจะเป็นเรื่องที่ ทำให้เรากังวล เป็นเรื่องที่ทำให้เราเครียด ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุด กลับมาจดบันทึกสิ่งที่ดีๆ ที่เราพบในชีวิตของเราอะไรก็ได้ที่ง่ายที่สุด แล้วก็เป็นชีวิตประจำวัน ซึ่งดิฉันคิดว่าทุกท่านมี ลองถามตัวเองว่าตื่นเช้าปุ๊บ เราเจออะไร เราจะพบว่า เราก็ยังมีน้ำมีอาหารมีแอร์หรือมีอินเทอร์เน็ตอยู่ใช่ไหมคะ เราเริ่มต้นจากการรู้สึกว่าเรารู้สึกก่อนนะคะว่าเราขอบคุณสิ่งนี้ แล้วเราจะไปจดบันทึกกัน แล้วคิดว่าทุกท่านตื่นเช้าท่านก็จะทานอาหารเช้า อาหารเช้าบางท่านจะมีคนที่น่ารัก คอยทำให้ จะมีคนที่คอยดูแลหรือแม้แต่ท่านทำเองก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเพราะว่าท่านได้ฝึก การมีทักษะการอยู่การมีตัวรอดในชีวิต เพราะว่าถ้าคนอะไรที่ทำไม่เป็นท่านไปอยู่ตามที่ต่างๆท่านก็ทำอะไรไม่เป็นนะคะฉะนั้นไม่ว่าท่านต้องทำด้วยตัวท่านเองหรือมีคนที่รักทำให้ก็ตามทุกอย่างล้วนดีหมด การมีคนที่รักทำให้ทานก็คือความรักความผูกพันความดูแลเกื้อกูลกันก็เป็นยาใจในการเดินทางในชีวิตประจำวันเช่นเดียวกัน หรือว่าถ้าเราไม่มีใครทำให้ท่านต้องทำเองก็คือสิ่งที่ดีมากๆสำหรับการฝึกตัวเอง เพราะว่าถ้าคุณไม่เคยทำอะไรชีวิตนี้คุณจะทำไม่เป็น ทฤษฎีหนังสือคือการเขียนไว้ มันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าคุณไม่ลงมือทำนี่คือสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญมากๆหนังสืออะไรที่มีคุณค่ามากมายมีคุณค่าแต่ถ้าคุณไม่เคยลงมือทำมันจะไม่มีอะไรปรากฏเป็นรูปธรรมให้คุณเห็น ยกตัวอย่างเช่นถ้าเปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบให้เห็นนะคะในสมัยรุ่นโบราณอาจจะสัก20สัก40 30 10 ปีเนี่ย การทอดไข่เจียวเป็นเรื่องปกติ เรื่องปกติมากๆที่ทุกคนทำเป็นน่ะมันง่ายมากแต่เรามาทำเด็กสมัยนี้ดูสิทำเป็นไหม บางบ้านทำไม่เป็น มีโรงเรียนสอนแถวสยามในกรุงเทพนะคะสอนทำไข่เจียว สอนทอดไข่เพราะว่าเด็กไม่เคยทำพ่อแม่ไม่เคยสอนให้เด็กทำเพราะว่ามีคนรับใช้หรือมีอะไรก็ตามแต่ทำไม่เป็น เมื่อทำไม่เป็นอะไรมันก็จะทำไม่เป็นอยู่ดีนะคะต้องลงมือทำหรือว่าการฝึกซักผ้า ปัจจุบันเรามีเครื่องซักผ้าเนาะทุกท่านก็จะมีเครื่องซักผ้านู่นนี่นั่นซึ่งทำให้เด็กรุ่นนี้อาจจะซักกับมือไม่เป็น ถ้าเกิดไฟฟ้าดับถ้าเกิดเครื่องซักผ้าเสียเราจะทำยังไงถ้าเราไม่คิดว่าเราไปส่งนะเกิดอะไรสักอย่างที่เราส่งไม่ได้จะทำยังไงถ้าเราไม่ ได้ฝึกทำนี่คือความสำคัญที่ว่าเราต้องทำลงมือเองนะคะค่ะเราสำคัญเมื่อเราทำสิ่งนี้ไม่ว่าเราทำเองหรือคนที่เป็นคนรักทำให้เรามันเป็นยาใจเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข เก็บบันทึกอยู่ในทั้งความรู้สึกในหัวใจและจดบันทึกด้วยนะคะฉะนั้นอยากจะชวนท่านผู้ฟังทุกท่านจดบันทึกก่อนนอนหรือยามบ่ายหรือยามเย็นอะไรก็ได้ไม่ขอฟิกเวลาแต่ขอให้ท่านทำ อะไรก็ได้ที่ท่านชิวๆเพราะว่าเวลาว่างของคนเราไม่เหมือนกันฉะนั้นเอาเวลาที่ท่านว่างเอาเวลาที่ท่านชอบเอาเวลาที่ท่านรักทำเลยค่ะ ทำอยู่บนพื้นฐานที่ไม่ต้องถูกบังคับเพราะการถูกบังคับคือการหลั่งสารคอร์ติซอลทำให้เรารู้สึกเกลียดในการกระทำนั้นทำด้วยความรักทำด้วยความมันนะคะด้วยความสนุกคุณรู้สึกมันเป็นอะไรแล้วพอคุณจดปากกาไปเนี่ย หรือคุณจดในโน้ตแพดหรืออะไรก็ได้คุณรู้สึกเฮ้ยมันมีความสุขอ่ะเฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกเฮ้ยไม่น่าเชื่อมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นด้วยนี่คือสิ่งนี้นะคะก็อยากให้ลองทำดูนี่คือหัวใจข้อที่1นะคะก่อนเราไปหัวใจข้อที่2ขอทักทายท่านผู้ชมนะคะที่เพจนะคะคุณอภิชาตินะคะแล้วก็ น้องลูกศิษย์นะที่ น้องรักเนาะที่ธุรกิจบัณฑิตนะคะแล้วก็พี่อาจารย์ตุ้ยบอกว่าไปทานข้าวก่อนนะคะได้เลยค่ะฝากทานเผื่อก่อนนะคะนี่ไง เป็นคำพูดเล็กๆของอาจารย์พี่ก็เป็นยาใจให้สำหรับดิฉันในการพูดแล้วส่งกำลังใจท่านผู้ชมเช่นเดียวกันนะคะคนรักเป็นยาใจค่ะ คุณนุชรัตน์ใช่ไหมคะถ้าสะกดผิดนะคะและพี่อัครเดชนะคะขอบคุณมากนะคะและอีกหลายท่านถ้ามองไม่ทันนะคะค่ะ ค่ะแล้วก็คุณ เสกสันติไหมคะ นะคะขอบคุณมากๆแล้วก็ทางคุณเพื่อนคมสันนะคะคุณสมชายและคุณจิรศักดิ์ก็ให้กำลังใจมากๆวันนี้มีคนให้กำลังใจมากๆเป็นกำลังใจและเป็นยาใจของผู้พูดเช่นเดียวกันนะคะขอบคุณนะคะ เราจดบันทึกแล้วเราจดเวลาไหนก็ได้นะคะที่ทุกคนชอบเราไปข้อที่2เราจะทำยังไงที่เกิดความสันติสุขในหัวใจนะคะ ข้อที่2สำคัญยิ่งและทำได้ง่ายและทำได้บัดเดี๋ยวนี้นะคะ ข้อที่2คือการขอบคุณตัวเอง นะคะการขอบคุณตัวเองเราทำยังไงเราลองถามดูที่ว่าก่อนไปถึงว่าทำอย่างไร เรามาถามว่าในชีวิตตั้งแต่เราตรงถึงบัดเนี้ย เราขอบคุณทุกคนเนาะที่เขาทำอะไรให้เรานู่นนี่นั่นเราก็ขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณนั่นขอบคุณนี่เราขอบคุณทุกคนแต่ถามท่านว่าเราเคยขอบคุณตัวเราไหมเราเคยรู้สึกว่า ตัวเรามีคุณค่าและมีความน่ารักในตัวหรือเปล่า นี่คือส่วนที่สำคัญ อยากให้กลับมาตระหนักรู้กลับมาเข้ามาหาหัวใจของเราว่าฉันขอบคุณคุณเหลือเกินคุณดีมากๆคุณน่ารักมากๆบอกเขาทุกวัน ให้เริ่มต้นจากวันละ1ครั้งก่อนก็ได้ถ้าใครไม่เคยเนาะแต่ถ้าคนที่ทำแล้วก็พูดได้เยอะนะคะคำว่าคุณเนี่ยอาจจะพอดีดิฉันพูดออกอากาศเนาะขออนุญาตใช้คำเพราะว่าคุณแต่ทุกท่านให้ใช้คำพูดที่คุณถนัดให้ใช้คำพูดที่คุณชอบที่คุณ keyword ที่คุณสัมผัสได้ถึงความรู้สึกคำว่าขอบคุณ เพราะเมื่อคุณขอบคุณร่างกายร่างกายคุณจะมีความสุขเมื่อคุณมีความสุขสิ่งที่เกิดขึ้นฮอร์โมนหรือสารเคมีของคุณเกิดการปรับการเปลี่ยนจากสารที่อาจจะเป็นคอร์ติซอลที่เป็นความเครียดมาเป็นโดพามีนเซโรโทนินหรืออะไรก็ได้นี่คือความสำคัญซึ่งคุณทำได้คุณสามารถคลิกนิดเดียวด้วยคำพูดของคุณด้วยความรู้สึกของคุณทำได้เลยไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะมันแล้วก็ ที่สำคัญ ไม่ต้องห่วงว่าจะต้องเดินทางไกลอันที่สองไม่เสียเงินไม่มีค่าใช้จ่ายอันที่สามคุณทำได้ณเวลานี้และเดี๋ยวนี้เลย นี่ไงคือความมหัศจรรย์ของคุณนะคะอันนี้คือความสำคัญซึ่งไม่น่าเชื่อว่าคุณสามารถทำได้เลยนะคะอันนี้ง่ายมากการขอบคุณเมื่อการขอบคุณสิ่งที่สำคัญคุณมาสร้างความสันติสุขในหัวใจของคุณก่อนที่จะไปสร้างที่อื่นเพราะว่าเมื่อคุณขอบคุณความรัก ความรู้สึกมีคุณค่าในหัวใจคุณเกิดขึ้นอันนี้ค่ะคุณจะสามารถอิ่มเอมและมั่งคั่งและมั่นคง ในหัวใจคุณได้มากไม่น่าเชื่อนะคะคำสั้นๆแต่มีความหมายมากๆทุกชาติทุกภาษามีคำนี้ถ้าภาษาญี่ปุ่นก็จะเป็นพูดว่าอาริโกโตไซมาสึนะคะอันนี้ก็จะเป็นพูดคำทำนองที่เป็นปกติไม่ได้พูดที่เป็นสุภาพมากหรือ thank you so much อะไรก็ได้หรือ เซี่ยเซี่ยก็ได้เหมือนกันภาษาจีนเขาก็มีนะคะแต่คำเยอรมันดิฉันไม่รู้นะคะก็ขออนุญาตพูดในภาษาที่พอจะรู้จักได้บ้างนะคะค่ะนี่คือข้อที่2ซึ่งง่ายมากและทำได้เลยนะคะก่อนไปข้อที่3ขอทักทายเพื่อนนะคะขอบคุณเพื่อนบิ่มนะคะเพื่อนดร.บิ่มน่ารักมากเป็นส่งกำลังใจมาให้ก็เป็นยาใจเช่นเดียวกันนะคะคุณธนพรนะคะแล้วก็มีเพื่อนอุนะคะให้กำลังใจแล้วก็รุ่นน้องที่ชรตนะคะ น้องจิฮิเดโกะนะคะก็น่ารักมากให้กำลังใจอาจจะมีบางท่านที่ฉันมองไม่ทันนะคะพี่ตุ้ยมาแล้วพี่อุ คุณพลอยชนก ที่น่ารักที่ให้บุญดิฉันทุกวันคุณพลอยชนกอวยพรดิฉันทุกวันนะคะนอนในทะเลบุญมีความสุขมากๆแล้วขอบคุณนะคะค่ะคุณอภิชาติบอกว่าอาจารย์ขอบคุณมากเนื้อหาดีๆขอบคุณค่ะยินดีนะคะเรามาเจอกันเราแบ่งปันสิ่งดีร่วมกันนะคะเพื่อนณัฐนิตนะคะเพื่อนสุนทรนะคะเพื่อนอรุณขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจในเพจของสุราษฎร์นะคะขอบคุณมากๆนะคะ เราไปข้อที่3ข้อที่3อะไรบ้างอันนี้น่าสนใจ ข้อที่3เป็นสิ่งที่ ผู้เศรษฐีหรือผู้ที่ประสบความสำเร็จเขาจะหมั่นทำสม่ำเสมออย่างที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นนิสัยเนาะโดยที่เขาก็ไม่รู้แต่มันเป็นนิสัยเขาคืออะไรคือการทบทวนกลับมาทบทวนสิ่งที่เราเขียนสิ่งที่เราจารึกลงไปในบันทึกของเรานะคะซึ่งอันนี้คือความสำคัญมากๆนะคะว่า มันคืออะไรเพราะว่าสิ่งที่เราจารึกหรือบันทึกถ้าเราได้กลับมาเขียน เราจะได้มีการเขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการหรือพูดง่ายๆง่ายๆนะคะการใคร่ครวญการพิจารณาอีกรอบ ว่าสิ่งที่เราเขียนคืออะไรและที่สำคัญนะคะณวันเวลาที่เราเขียนกับณวันเวลาที่เราอ่านคนละวันเวลากัน ความรู้ประสบการณ์ความรู้สึกต่างกันเราจะได้อีกหนึ่ง feeling เราจะได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งถ้าทุกสิ่งที่ทำได้หัวใจทำด้วยความรู้สึกที่ว่าฉันอยากเข้าใจฉันอยากสร้างสันติสุขในหัวใจเราจริงๆ คุณจะได้สิ่งนั้นแน่นอนนี่คือความสำคัญ ว่าถ้าทุกอย่างคุณทำด้วยหัวใจคุณทำสิ่งที่คุณ อยากจะทำด้วยหัวใจคุณคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน แต่ถ้านะคะถ้าคุณทำเพียงแต่ทำอันนี้มันมีความหมายชัดเจนถ้าทำเพียงแต่ทำคุณก็จะได้เพียงแต่กระดาษใบหนึ่งหรือโน้ตใน iPad ของคุณแค่หนึ่งโน้ตแต่ไม่มีชีวิตไม่มีจิตวิญญาณอยู่ข้างในนะคะฉะนั้นกลับมาทำถ้าคุณอยากได้คุณก็จะได้แต่ถ้าคุณไม่อยากได้คุณก็จะไม่ได้นะคะไม่ต้องถามใครถามหัวใจคุณอย่างเดียวคนทั้งโลกนะคะที่ฉันพูดบ่อยคนทั้งโลกล้านคนหรือ10ล้านคนพูดว่าอย่างไรถ้าหัวใจบอกว่าไม่ใช่คือไม่ใช่ให้เชื่อหัวใจของเรานะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญฉะนั้น ให้มาพิจารณาใคร่ครวญโยนิโสมนสิการหรือการวิเคราะห์สังเคราะห์ก็ได้ว่าสิ่งที่ฉันเขียนขอบคุณไปสิ่งที่ฉันรู้สึกว่า ขอบคุณตัวเองณโมเมนต์เมื่อ2วันที่แล้ว3วันที่แล้วมันคืออะไรแล้วตอนนี้ ฉันรู้สึกอย่างไร นี่คือสิ่งที่สำคัญ เป็นต้นน้ำของการก้าวสู่การหาปฏิทานหรือ purpose นะคะซึ่งดิฉันจะมีหลักสูตรอยู่เหมือนกันถ้าใครสนใจสามารถเรียนได้จะเปิดมีคอร์สอยู่นะคะ เป็นจุดก้าวเดินของต้นน้ำที่จะก้าวเดินไปว่า สิ่งที่เราจะค้นพบปฏิภาณของชีวิตสิ่งที่เราจะพบความสุข ในชีวิตเราคืออะไรนะคะสิ่งที่สำคัญมากคุณครูเจี๊ยบพูดถูกใช้หัวใจไม่ใช้ปากเราใช้หัวใจเราไม่ต้องสนใจโลกภายนอกขอเราใช้หัวใจในการตอบในคำถามทุกคำถาม แล้วก็ทำในสิ่งที่ดิฉัน แบ่งปันกันจากประสบการณ์จริงอันนี้ก็ทำจริงประสบการณ์จริงว่าณข้อที่1เผื่อท่านมาฟังช้านะคะณข้อที่1เราจดบันทึกสิ่งดีๆที่เกิดในชีวิตของเราที่มันง่ายที่สุด แค่ว่าเราได้กินกาแฟแค่เรามีอินเทอร์เน็ตมันก็เป็นความสุขเพราะว่าดิฉันได้เจอคุณเช่นเดียวกัน แล้วก็เมื่อเราจดบันทึกพอจดบันทึกเสร็จแล้วให้เรามาขอบคุณตัวเราว่าฉันเก่งมากฉันเลิศมากคำว่าชมตัวเองตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เราไปชมต่อหน้าคนอื่นไม่ได้ไปชมต่อหน้าคนอื่นเราชมในหัวใจโดยที่เราชมแล้วเราเข้าใจแล้วเรามาสร้างกำลังใจไม่ใช่ชมเพื่อเราหลงตัวเองอันนี้มันจะมีประเด็นนะคะ แต่เราชมเพื่อให้เราเข้าใจแล้วเรามาปรับตัวเรามาปรับเพื่อทำให้เรามีกำลังใจในการก้าวเดินโดยเฉพาะช่วงสภาวะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงหรือสภาวะที่เขาเรียกว่าการข่าวสารมากมายตัวนี้จะเป็นตัวตัดบางอย่าง พลังลบจากโลกภายนอกให้พลังบวกอยู่กับหัวใจของเราอยู่กับตัวเราแล้วคุณทำได้เมื่อคุณทำได้คุณรู้ไหมคะ คุณจะเป็นกำลังอีกหนึ่งกำลังของเราที่จะส่งต่อให้คนอื่นในสังคมใบนี้ถ้าพวกเราช่วยกันสังคมเราจะมีดวงไฟเล็กๆส่องสว่างให้อีกหลายๆท่านที่อาจจะไม่มีโอกาสหรือโอกาสน้อยกว่าแล้วก็ดึงพาให้เราสว่างทั่วสังคมนะคะแค่ทำง่ายๆแค่เริ่มต้นจากตัวเรานะคะนี่คือคำว่าสันติสุขสร้างในหัวใจของเราได้เสมอและทำได้ณเดี๋ยวนี้บัดนี้ here and now คุณทำได้แน่นอนนะคะค่ะ ก็วันนี้ขอฝาก3เทคนิคนะคะของ3 keyword ของ3มุมมองสร้างสันติสุขในหัวใจของทุกท่านทำได้เลยนะคะค่ะขอขอบคุณคุณพลอยชนกให้กำลังใจมากนะคะ นี่ไงคือสันติสุขจากอินเทอร์เน็ตที่คุณพลอยชนกส่งหัวใจมาให้มากมายนะคะแล้วก็มีเพื่อนมีน้องที่ทำโปสการ์ดให้จำลืมชื่อไปติดปากอยู่ขอบคุณมากๆนะคะคุณมีพระอาจารย์ท่านมาหนึ่งรูปให้กำลังใจนะคะแล้วเราก็จะมาเจอกัน ฝากความสุขและความรัก ที่ในหัวใจของคุณ กลับเข้าหาตัวคุณนะคะคุณแล้วก็สิ่งที่สำคัญคุณจะสามารถช่วยเหลือหัวใจคุณและช่วยเหลือคนรอบข้างและที่สำคัญนะคะเราจะสามารถช่วยเหลือประเทศชาติช่วยเหลือโลกใบนี้ได้ด้วยคำเล็กๆของพวกเราแค่เราช่วยกันเราจัดการสิ่งที่อยู่ในหัวใจเราก่อนพอจัดเสร็จปุ๊บเราสามารถทำได้โดยที่มันเป็นออร่ามันเป็นคลื่นไวเบชั่นชนิดที่ส่งต่อได้นะคะแล้วดิฉันมั่นใจว่าทุกท่านทำได้มั่นใจมากๆนะคะถ้ามีอะไรก็ติดต่อสอบถามได้นะคะเราเจอกันนะคะขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะคะเป็นกำลังใจกันมากเราเจอกันวันพุธเวลาเดิมประมาณ 3 ทุ่มนะคะกับการแบ่งปันความสุขร่วมกันนะคะวันนี้ก็จะฝากหนังสือ2เล่มนะคะลืมไปเลยหนังสือตัวเองนะคะพุทธจิตวิทยาประยุกต์กับคนยุค New Normal นะคะเล่มนี้จะให้รายละเอียดเกี่ยวกับจิตเจตสิกรูปนิพพานถ้าบางท่านอยากจะลงลึกจะรู้ว่าสิ่งที่พูดวันนี้คือสิ่งที่เขียนอยู่ข้างในเราสามารถนำไปสู่เขาเรียกว่า ภพภูมิหน้าได้ด้วยซ้ำมันเป็นสิ่งที่คุณทำนิดเดียวแต่กำไรเป็นโบนัสสำหรับเขาเรียกว่าชาติหน้าได้ด้วยนะคะค่ะเทคนิคอยู่ในเล่มนี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะแล้วเราเจอกันในวันพุธนะคะสวัสดีค่ะน้องต้าคุณครูต้ามาให้กำลังใจเช่นเดียวกันค่ะเราเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ